มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้อากาศก็หนาวเย็นอีกแล้ว หนาวเย็น เรียกว่าลมหนาว โชยพัดมา หนาวลมห่มผ้า หนาวฟ้าผิงไฟ หนาวลมห่มผ้า หนาวฟ้า ผิงไฟ ลมเย็นๆ หาผ้าห่ม ห่มให้อุ่นๆนะท่านทั้งหลาย สุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญ นี่หลวงตาก็รู้สึกว่าจะเป็นหวัดซะแล้ว อากาศเย็น เมื่อคืนนี้ไปงาน ไปงาน บูรพาจารย์มา อากาศเย็นลมแรง รู้สึกไม่ไม่ค่อยดีแล้ว เป็นหวัดเป็นไอนะต้องพยายามดูแลตัวเอง ดื่มน้ำอุ่นๆนะทำตัวเองให้มันอุ่น ทำร่างกายให้มันอุ่น รักษาสภาพร่างกายให้เป็นปกติ นะคนเราจะเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีสองอย่างนี่แหละที่สำคัญ คืออากาศเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่ง และก็เรื่องอาหารการอยู่การรับประทานอย่างหนึ่ง ต้องดูแลระมัดระวัง ให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นปกติ ให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงตลอด เราจะได้ทำความดีทำประโยชน์ให้กับตัวเราเองให้กับส่วนรวมสังคมประเทศชาติต่อไป ได้ปรารภแล้วว่าไปงานบูรพาจารย์มานะที่วัดที่วัดใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละ ท่านทำบุญ อุทิศให้บูรพาจารย์แล้วก็มีการปฏิบัติธรรมด้วย มีการบวชชีพราหมณ์ก็มีญาติมีโยม คุณย่าคุณยายไปร่วมบวช พอสมควรนะ เรียกว่าไปนุ่งขาวห่มขาวรับศีลแล้วก็ ฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญสมาธิภาวนากันก็เป็นภาพที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ถือว่าได้บุญได้กุศลอย่างมากเพราะว่ามีเจตนาดีในการที่จะทำบุญอุทิศไปให้ บูรพาจารย์บูรพาจารย์คือใครก็คืออาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นอดีตเจ้าวาดเคยสร้างคุณูปการคุณูปการแก่วัดวาอาราม เมื่อท่านล่วงลับดับชีวิตไปแล้วระลึกถึงพระคุณท่านเหล่านั้นก็ทำบุญอุทิศไปให้ โดยประการต่างๆมีการบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างนี้ การระลึกถึงบุญคุณคุณงามความดีของผู้อื่นถือว่า มีเป็นคนที่มีความกตัญญูนะมีความกตัญญูถ้าทำบุญให้ด้วยก็เรียกว่ากตเวทีตอบแทน ยิ่งในช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนคนจีนนี่ถือว่าเป็นผู้มีความกตัญญูนะมีชื่อเสียงทางด้าน มีความกตัญญูพอถึงตรุษจีนเขาก็จะพากันไหว้บรรพบุรุษ นะระลึกถึง ความคุณงามความดีของบรรพบุรุษที่มีอุปการะคุณแก่ตนนะนำขนมนมเนย นำข้าวปลาอาหารนะธูปเทียนดอกไม้มาไหว้บรรพบุรุษระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน เราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความกตัญญูด้วย ความกตัญญูนี่ถือว่าเป็นเครื่องหมายเป็นยี่ห้อของคนดีนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ว่าภูมิเวสปุริสานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของคนดี พื้นฐานทางจิตใจของคนดีนะถ้ามีความกตัญญูกตเวทีก็ถือว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ใช้ได้ รักพ่อรักแม่รักปู่ย่าตายายรักครอบครัวตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะลูกหลานสมัยใหม่เราก็ควรจะปลูกฝังให้เขามีความรักมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ครูบาอาจารย์นะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นคุณธรรมที่ บ่งบอกถึงว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดีอย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องความกตัญญูกตเวที แม้ว่าท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านก็เสด็จขึ้นไปโปรดพระมารดาของท่านคือพระนางสิริมหามายาที่สวรรค์ชั้นดุสิต โปรดแสดงธรรม โปรดกับพระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพระบิดาจนบรรลุเป็นพระอรหันต์เห็นไหม เรียกว่ามีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ของท่านทุกองค์ทุกรูปก็เหมือนกันตอนท่านตรัสรู้ใหม่ๆท่านก็ระลึกถึงอาลาลดาบสและอุทกาดาบสอยากไปแสดงธรรมโปรดท่านเหล่านั้นให้บรรลุธรรมด้วย แต่ว่าท่านเหล่านั้นก็ถึงแก่กรรมเสียก่อนก็มานึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเคยอุปถัมภ์อุปถากร่วมกันเคยปฏิบัติธรรมกันมาร่วมมีสุขร่วมเสียมีทุกข์ร่วมต้านกันมาบำเพ็ญทุกขกิริยา อาศัยปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคอยให้ความอุปถัมภ์อุปถากท่านก็ระลึกถึงแล้วก็ไปเสด็จเสด็จไปโปรดนะแสดงธรรมการแรกโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยธรรมจักรวัตนสูตรจนท่านอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์เนี่ยบรรลุธรรม และก็ท่านอื่นๆก็บรรลุตามไปด้วยแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่มีต่อผู้มีอุปการะคุณของท่านนะของพระองค์ท่าน รองลงมาก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านมีความกตัญญูกตเวทีต่อ พระมารดาพระบิดาของพระองค์ทรงทำเป็นแบบเป็นอย่างหรือแม้กระทั่งพ่อหลวงรัชกาลปัจจุบันเนี่ย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าแล้วก็พระบรมราชินีจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แล้วก็เจริญรอยตาม คำสอนของพระบิดาพระมารดาโดยเคร่งครัดเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราประพฤติปฏิบัติ ตามคุณธรรมข้อนี้นะก็เราก็จะได้ชื่อว่ากตัญญูกตเวทีบุคคล ทำไมถึงเราถึงต้องปฏิพฤติปฏิบัติด้วยคือบุคคลในโลกนี้มีอยู่สองประเภทที่หาได้ยากในโลกบุพการี ผู้มีอุปการะคุณต่อเราก่อนคนอื่น พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ พระราชามหากษัตริย์ และก็ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ถือว่าเป็นบุพการี เราท่านทั้งหลายนี่ที่เป็นลูกนะเราเป็นลูกเราก็ต้องกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องกตัญญูต่อครูบาอาจารย์และก็ นะเราเป็นพระสงฆ์นิกรก็ต้องกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เราเป็นพุทธศาสนิกชนก็ต้องกตัญญูต่อ ต่อพุทธศาสนาของเราหรือต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ในสมัยปัจจุบันนี้ลูกหลานของเรานี่ขาดคุณธรรมเหล่านี้พอสมควร ดูได้จากอะไรด้วยจากการแสดงออกนะข่าวคราวต่างๆนะลูกหลานทั้งหลายตบตีพ่อแม่ทำร้ายพ่อแม่ กลัวจะไม่ได้ทรัพย์ไม่ได้มรดก หรือบางครั้งบางทีลูกหลานเยาวชนของเรามีการกล่าวหากล่าวหาสถาบันประท้วงต่อสถาบันอย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง ประเทศไทยของเราเนี่ยถ้าไม่มีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รับรองว่าประเทศชาติของเราก็ล่มสลายเหมือนกับประเทศอื่นๆนะบรรดาสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ถือว่าเป็นสถาบันหลักของประเทศชาตินะเป็นผู้รักชาติรักประเทศอย่างแท้จริงสืบต่อกันมาโดยลำดับนะถ้าไม่มีท่านเหล่านี้รักษาชาติรักษาแผ่นดินไว้ให้เราเราคงจะไม่ไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วล่ะ อาศัยประชาชนพลเมืองนะเท่านั้นก็คงจะไม่สามารถที่จะดำรงไว้ซึ่งชาตินะซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งชาติและศาสนาได้ ต้องอาศัยพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตศูนย์รวมใจเพราะนั้นก็อยากจะฝากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งหลาย มองให้เห็นว่าประเทศชาติของเรามั่นคงดำรงอยู่ได้นี่คือประเทศชาติก็คือประชาชนนี่แหละประชาชนและก็แผ่นดินนะเราจะมีแผ่นดินของเราอยู่หรือแผ่นดินของเราที่เราอยู่ทุกวันนี้บรรพบุรุษของเรา สร้างและก็รักษาไว้ให้เราเราต้องระลึกถึงคุณูปการของท่านเหล่านั้น เราก็ต้อง ประพฤติเป็นปฏิบัติเป็นแบบอย่าง เจริญรอยตามท่านเหล่านั้นให้มีความกตัญญูต่อประเทศชาติของเราการที่จะกตัญญูต่อชาติต่อแผ่นดินร้องเพลงชาติทุกวันใช่ไหมไม่หรอกเพียงแต่ว่าเราประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดี ทำกิจทำหน้าที่ประจำวันของเรานั่นแหละอย่าไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่น อย่าไปทำอะไรที่จะมันจะทำลายชาติทำลายแผ่นดินของเรา นะอย่าไปประพฤติทุจริตฉ้อโกงนะอย่าไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นอยู่ในศีลในธรรมนะแค่นี้เราก็ถือว่ารักชาติรักประเทศแล้วอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาติต่อแผ่นดินของเราก็ทำไปประพฤติปฏิบัติไป นะเรียกว่าเราทำความดีด้วยตนนะส่งเสริมคนอื่นให้เป็นคนดีสนับสนุนคนอื่นให้ให้เป็นคนดีด้วยเรียกว่าทำหน้าที่ของคนดีตามแบบของประชาชนพลเมืองชาวไทยเพราะฉะนั้นคุณธรรมคือความกตัญญูกตเวทีนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยอุ้มชูประเทศชาติของเราให้รอดพ้นจากภัยพิบัติอุปัตถวันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้เราทั้งหลายทุกคนมีความกตัญญูต่อชาติต่อศาสนาต่อแผ่นดินเกิดของเราอย่าเป็นคนหนักแผ่นดินอย่าเป็นคนโรคโลกเปล่าๆนะอย่าล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของกันและกันอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ชีวิตของเราก็จะอยู่เป็นสุขในสังคมในโลกนี้ตลอดไป ให้ระลึกไว้ตลอดว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี สำรวจดูว่าความเรามีความกตัญญูกตเวทีหรือยังนะสำรวจดูถ้ายังไม่มีก็พยายามปลูกฝังให้เกิดให้มีขึ้น เราจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีในสังคม ธรรมะสวัสดีเจริญพร